ถึงแล้วครับประเพณีลากพระจังหวัดตรัง นี่ตอนนี้ไปดัดรวมกับบุญอยู่กับวัดหัวถนนกับอดีตแชมป์ปีที่แล้ว ตอนนี้ครับเรือพระทั่วจังหวัดตรังประมาณแปดสิบลำลังไล่กันมารวมตัวที่เมืองตรังครับเรามาได้บรรยากาศของความสามัคคีของชาวตรังบ้านเรานะที่จะลากเรือปลาเพื่อแห่เททองแจงครับทองแจงไปครับลุยลุยลากปลาลากปลา เอาลากเอาลากเอา นกนกนกด้านหน้ามีดนตรีแล้วก็เรือปลาต่อแถวมันเป็นแบบ เป็นสิบลำเลย สนุกครับสนุกครับประเพณีอันยิ่งใหญ่ประจำปีของวัดตรังบ้านเรา ปีนี้นะจัดตั้งแต่วันที่แปดถึงวันที่สิบหกนะครับที่จะไปโชว์ตัวที่ลานเรือปลาทองแจง ถ้าใครไม่ได้มาลากก็ไปรวมที่งานได้ โอเค ไปลากเรื่อยๆเดี๋ยวพี่ทัศน์จะพาทุกคนไปขี่รถเวียนเพื่อตามหาเรือปลาด้วยช่วยในจังหวัดตรังนะเพราะว่าทุกสารทิศของจังหวัดตรังตอนนี้เรือปลาเริ่มแห่แห่นมารวมกันในเมืองตรังแล้วแล้วก็ช่วงนี้นี่การจราจรเป็นอัมพาตเลยตอนนี้ในเมืองตรังบ้านเรา ยกให้วันหนึ่งวันนี้ยกให้นกยกให้แบบเรียกว่าได้รวมประเพณีสืบสานประเพณีของคนตายบ้านเราสักวันนะ เอ้ยเล่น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  ได้ต้มแล้วได้ต้มแล้วไปครับเดี๋ยวเราไปขี่รถเวียนพาทุกคนไปแล่บรรยากาศในเมืองตรังนะตอนที่ เรียกว่าเรือปลาทุกลำเขาร่วมตัวกันที่ในเมืองตรังเพื่อที่จะลากไปที่ตองแจ้งนะเดี๋ยวพาไปแล่ครับเรือปลาช่วยๆของจังหวัดตรัง วัดควนนาแค ความอลังการเรือพระเมืองตรังเอาลาก็ลาก็ลาเข้าครับ ลาก็ลาเข้า วัดอะไรครับอ๋อวัดตองคายบ้านเราวัดตองคายบ้านเรา วัดต้องค่ายบ้านเราวัดต้องค่ายบ้านเรานี่วัดวัดคุณซิดนะครับน่าจะเป็น ที่หนึ่งของเรือปลาขนาดเล็กๆปีแล้วนะวัดขุนซิด อ๋อวัดขุนซิดมาในธีมสีขาวสวยงาม วัดอะไรเอ่ยวัดอะไรเอ่ย วัดสาริการาม บรรยากาศยิ่งใหญ่ครับปีนี้เรียกว่าจัดยิ่งใหญ่ขึ้นทุกปีเลยสำหรับจังหวัดตรังบ้านเรานะงานลากพระครั้งที่ยี่สิบสองนะครับเนี่ยนะพอมีงานวันนี้เราได้เห็นถึงความสามัคคีของชาวบ้านนะในชุมชนที่จะพาเรือพระในวัดพื้นที่บ้านของตัวเองนะพามาโชว์ตัวแล้วก็พามาเรียกว่ามาสร้างแรงสามัคคีสร้างแรงศรัทธากันปีละหนึ่งครั้งนะที่จะจัดขึ้นฝากทุกคนช่วยแชร์กันครับโดยเฉพาะพี่น้องชาวตรังนะแชร์ให้ทุกคนได้รู้ว่างานลากพระของจังหวัดตรังบ้านเรามันยิ่งใหญ่แค่ไหนแล้วก็กระจายข่าวให้ทุกคนได้รู้กันว่าปีนี้จัดในวันที่แปดถึงสิบหกตุลาคมนะครับที่ลานเรือพระทองแจ้งเนี่ยครับตอนนี้พิทัศน์โยเทใจกลางของเมืองตรังบ้านเราหอนาฬิกาตอนนี้เรือพระครับซิ่งมาเลยวัดท่าพญา อำเภอปะเลียนจังหวัดตรังนะครับตอนนี้กำลังซิ่งมาอย่างรวดเร็วเลยนะครับซิ่งมาแล้วซิ่งมาแล้วลำนี้ก็ช่วยทุกคนเคยเป็นแชมป์ด้วยนะครับปีก่อนเคยเป็นแชมป์ ป้าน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  ลำนี้สวยนะสวยแบบคลาสสิกนะวัดทายานะนะครับการตอนนี้เรียกว่าในเมืองตรังคึกคักไปด้วยผู้คนครับคึกคักไปด้วยเรือพระปีนี้นี่แปดสิบลำแค่แค่ร้อยลำทุกคนเรียกว่าลั่งไหลมาจากทั่วสารทิศเลยไม่ว่าจะเป็นกันตังยันดาข้าวปลาเลียนซีเกานาโยงรัชดาเรียกว่าทุกอำเภอเลยมารวมตัวกันกาเดี๋ยวพิทัศน์จะพาทุกคนเวียนไปเรื่อยๆครับแล้วก็ไปจบเถแถวแถวลานเรือพลานะเดี๋ยวเราจะไปแล่บรรยากาศเถลานเรือพลาน้อยๆกันตรงนู้นนะตรงเถเขาจัดขบวนเพื่อแต่จะประกวดขบวนนะก็จะมีการประกวดขบวนกันครับก็คือจัดขบวนแล้วก็รำเพื่อที่จะเข้าไปในลานเรือพลาตองแจ้งนะไป อีกหนึ่งลำครับวัดอะไรเอ่ยวัดอะไรเอ่ยวัดควนปริงวนาราม สวยงามสวยงามนี่น่าจะเป็นเรือพระขนาดเล็กเอาตีเข้าตีเข้าเอาลากเข้าลากเข้าวัดโขกล้อครับวัดโขกล้อสวยงามสวยงามเอาตีกลองเอาน้องๆตีกลองเอาตีกลอง อ่า ตีเลยตีเลย <laughs> เตียดังเลยเตียดัง เอ้ย อ่ะ อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้มาจากอ่าตับไหน ตับบาวีตับบาวี บาวีอาตำรานขอบคุณมากครับนี่ นี่ว่าเอกลักษณ์ของจังหวัดตรังมันเราต้องมีชาวมันนินะเงาะป่า ขอบคุณครับขอบคุณครับเอานี่ป้าได้กันนี่ย่อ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 อ๋อนี่คือตำตำบุญตำบุญตำบุญอ๋อเออตีมาเราใส่ก่อนใส่ก่อนปั่นแบงตำบุญปั่นแบงตำบุญอย่าเราไม่ปอกเบียร์ซอสเลยดิอ่า พี่นุ่มพี่นุ่มเอา เอา แล้วในเรือปลาไปถึงไหนแล้วครับ กำลังมาโซๆนะครับโซๆนะครับอันนี้เอาน้ำมาน้ำก่อนครับโอเคโอเคขอบคุณมากขอบคุณมากนี่นะความน่ารักของคนตรังบ้านเราแจกน้ำแจกน้ำเอาวัดคลองลำเลียง วัดอะไรเอ่ยวัดอะไรเอ่ย
ตัดลงวันไหนพี่ตัดลงวันไหน
วันเย็นตอนเย็นตอนเย็นค่ะ
อบตไปอบตไป
ครับสวัสดีครับ ครับ
ก้อง กำไรทองนะครับก้องนางรับนะครับก้องนางรับแน่นอน
สำนักสงฆ์ห้วยไทร วัดควนสวรรค์ครับวัดควนสวรรค์สวยงามลำนี้สวยงามไกลๆของวัดวัวเดินเลยนะสวยไม่แพ้กันเลยนี่คือบรรยากาศหน้าบริเวณลานเรือพระทองแจ้งครับทุกคนตอนนี้เกือบเกือบเที่ยงแล้วรู้สึกว่าจะมีไล่ลำแล้วครับตีเลี้ยวเข้าไปเถลานเรือพระทองแจ้งกันนี้ครับมุมนี้สวยมุมนี้เราอาจจะเห็นเรือพระแล้วก็ชาวบ้านเขาตั้งขบวนนะเรียกว่ามาเป็นลำเป็นแถวเลยถึงก็จะเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเข้าไปลานเรือพระด้านในนะเดี๋ยวแรกครับบรรยากาศตรงนี้สวยงามสวยงาม ตามกลางไส้ฝนกันเลยพอเข้าถึงตุงแจงฝนมาพอดีเรียกว่าสับเย็นสับเย็นปีนี้สับเย็น ตอนนี้พิทัศน์โยเทล้านเรือพระตองแจ้งแล้วครับ ตอนนี้ก็มีไล่ๆวัดมาถึงแล้วนะทุกคนนะไล่ๆวัดก็เข้ามาจอดเท ในตำแหน่งของตัวเองแล้ว ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะมาประมาณสิบลำเลย ส่วนใหญ่ยังอยู่ในตัวลาดเรือนะฝากทุกคนไว้ด้วยครับสำหรับงานลากพระใครไม่ได้มาแล่ตอนหลากก็ไม่ปลื้อครับสามารถมาแล่มาชมความสวยงามและก็ความอลังการของเรือพระได้ทีนี้ยังจัดไปอีก เก้าวันเก้าคืนครับวันที่แปดถึงวันที่สิบหกตุลาคมนะถ้าใครอยากมาทำบุญอยากมารวมเรียกว่ารวมชมความอลังการของเรือพระจังหวัดตรังบ้านเราก็สามารถมาได้เลยครับที่ลานเรือพระทองแจ้งจังหวัดตรังและก็ที่สำคัญเห็นท่านนายกบุญเล้งโลสถาพรพิพิธนะที่เป็นผู้จัดเรียกว่าหัวเรียวหัวแรงในการจัดงานลากพระในปีนี้แกว่ามีกีฬาไม่ก็คือกีฬาชกมวยแล้วก็กีฬาพื้นบ้านหลากหลายชนิดให้เรียกว่าชาวบ้านในรวมสร้างความสามัคคีกันนะฝากทุกคนช่วยแชร์ด้วยครับโดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องชาวตรังนะงานลากพระจังหวัดตรังครั้งที่ยี่สิบสองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดตรังบ้านเราถึงแล้วครับ